โอเค สวัสดีทุกคนผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันใน game Lost Castle กันอีกเช่นเคย โอเค เดี๋ยววันนี้ เราจะไปบุกปราสาทบอสกันอีกสักที ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะบุกสำเร็จหรือเปล่า <laughs> ก็ครั้งก่อนนี่โหยอมรับเลยว่าบอสโหดมาก โอเคครับผมเดี๋ยว ครั้งนี้ผมอาจจะตัดเฉพาะช่วงที่สู้กับบอสมาให้ดูอย่างเดียวนะครับ ก็ จะได้เป็นการประหยัดเวลาเนาะ แต่ยังไงเดี๋ยวเราดูกันดีกว่าว่าจะสู้บอสได้หรือเปล่า โอเคไปดูกันเลย โอเคครับผมเราก็มาถึงบอสตัวแรกกันแล้วเนาะ เป็นบอสสลาม ก็เดี๋ยว ตัวนี้ผมเคยสู้ไปแล้วก็หลักการสู้ง่ายๆครับผมมันจะวิ่ง มันไม่ใช่มันจะวิ่งเราต้องวิ่ง มันจะปล่อยพวกลูกสลามออกมาแล้วก็จังหวะมันขยมหินมันจะตกมาอย่างนี้ ต้องหลบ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  มันก็จะปล่อยสลามออกมา โอเค ถ้าจับจังหวะได้ก็น่าจะสู้ไม่ยากนะ แต่ว่าน่าจะรำคาญตรงที่แบบดูลูกน้องมัน ลูกน้องมันเยอะมาก โอ้จะเยอะไปไหนเนี่ย โอ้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  ก็อาวุธที่ผมใช้ตอนนี้เป็นดาบแมงมุมนะ โอเค มันจะตาย มันจะตายแล้ว ต้องเรียบร้อย โอเค เรียบร้อย เราสู้บอส จัดการบอสเรียบร้อยละ บอสด่านแรกก็ไม่น่าจะมีอะไรยากครับ เดี๋ยวใช้ของก่อน เติมเลือด เก็บของ ไหนมาดูซิบอสด่านแรกให้อะไรบ้าง โอ้ อันนี้ โอ้ shield necklace passive ไม่ใช่ previous shield when you อ๋อ ก็คือ นี่ไง มันจะให้เรา อันนี้ปะ นะครับนึงนะ ใช่ไหม ใช่ไหม มันจะให้เราตลอด อ๋อ เว้นไปห้องใหม่ โอเค เวลาเราเปลี่ยนห้องปุ๊บ เราจะได้ชิลเพิ่ม อันนี้ของติดตัวต้องเอา อันนี้ดี อันนี้ยาต้องใช้ทิ้ง โอเค อันนี้ปืนผมว่า เรียกต้นไม้ก็ดีนะ โอเค ผมเปลี่ยนอาวุธเป็นอันนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในบอสตัวที่2เลยแล้วกันครับผม โอ้ยเงินก่อนไป ขอเงินก่อน ของ นี่ โอเคครับผมเราก็มาเจอกันในบอสตัวที่2แล้วยักษ์ชะโอเคเราใส่ชุดคล้ายๆกันเลยนะซามูไรเดี๋ยวบอสตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันโหดมาก ซึ่งผมไม่รับปากเลยว่าจะสู้มันได้ผมคงต้องงัดทุกอย่างที่มีออกมาสู้มันเกมนี้ผมใช้เป็นดาบเหมือนมันเลยนะ เอ้า อันนี้เป็นอาวุธใหม่ที่เราได้มาทำไมไม่โดนมันแล้วมาโดนตัวเองทำไมแล้วเอ้าโดนแต่ตัวเอง เดี๋ยว ยา แปลงเป็นหมาโอ้โหเก่งขึ้นไหมเนี่ยถามใจดูแปลงเป็นหมา ควร เอ้ยแรงอยู่แรงอยู่ เฮ้ยมุมนี้มันมุมในตำนานโอ้โหเดี๋ยวจุง เดี๋ยวอันนี้ นี่ก่อนเลยต้องใช้นี่แล้ว อย่าหนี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 เออต้องงี้ต้องงี้โอ้โหได้นิดเดียวเอง เอ้ยชนะว่ะเฮ้ยไม่ค่อยปั๊มเลือดด้วยถือว่าตอบโจทย์ เฮ้ยจริงๆเราใช้ดาบก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เหยียบกล้วยตัวเอง บ้าไปแล้วแต่อันติเรามันก็เหมือนจะดีนะแต่ทำไปทำมามันคุมยากแฮะมัน random อ่ะ โอเคเดี๋ยวถ้ามีอาวุธเด็ดๆเดี๋ยวผมลองใช้อันใหม่ดูโอ้ เฮ้ยนี่โอ้โหลบตั้ง20นะ โอ้โหไม่ได้ต่างกันเลยเป็นอาวุธจากด่านเดียวกันชัวร์ โอเคผมใช้ดาบแล้วกันนะผมรู้สึกกำลังเมามันกับดาบมากโอ้ยอันนี้ passive แล้วครับ โอ้ยได้ damage attacking โอ้ยคริสตัลอันนี้ผมชอบมากต้องเก็บไว้ยันบอส อันนี้เติมเลือดเต็มนะครับอันนี้ก็เป็นเมื่อกี้ปล่อยพลังเวทออกไปอันนี้ก็คริสตัลที่ตั้งแล้วก็ยิงรัวๆผมว่าเอาไปใช้กับบอสตอนหลังๆน่าจะดี โอเคไปลุยบอสต่อไปกันเลย อ้าวโอเคครับผมเราก็มาถึงบอสตัวที่3กันแล้ว เป็นบอสฉลามยักษ์นั่นเอง โอเคตอนนี้ผมติด debuff speed down อยู่นะตอนนี้ผมก็ใช้ชุดหลอดชุดเดิมด้วย เพิ่มเติมคือ ของที่น้อยลง เรียกเพิ่มตรงไหนเนี่ยมันลดสิ โอเคเดี๋ยวเรามาลองสู้กัน ขั้นแรกผมขอเคลียร์สิ่งกีดขวางก่อนนะ ผมบอสตัวนี้ผมเคยเจอครั้งหนึ่งแล้วแพ้ไปเดี๋ยวขอแก้มือครั้งนี้หน่อยแล้วกัน โอ้โหหลบยังไงท่านี้บอกผมหน่อยว่าหลบยังไง โอ้โหไม่โดนมันเลยอะ เฮ้ย ถามจริง โอ้ยตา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 ย โอ้โหโอ้โห สู้ไงถามจริงสู้ไง หรือทำได้แค่วิ่งอย่างเดียว เพราะผมยังหาทริคสู้กับบอสตัวนี้ไม่เจอเลยนะ อ๋ออย่างนี้เหรอ โอ้โห สู้ยากว่ะ สู้ยากจริงสู้ยากจริงโอ้โหโดนว่ะ โดนน่ะ ไอ้ยาล้ม โดน โอเคเดี๋ยวผมใช้สูตรนี้ไปแล้วกัน สูตรนี้แหละ โอ้โหไม่โดนมันอะ มีแต่เราที่เจ็บมีแต่เราที่เจ็บ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิปกติมันต้องมีมุมที่แบบสู้ได้สิ บอสมันต้องมีมุมอย่างมุมนี้มุมนี้เป็นต้น เอ้ยมุมนี้ใช้ได้ว่ะ แล้วก็อย่างนี้เลยไหม เอ้ยมุมนี้ใช้ได้ว่ะมุมนี้ใช้ได้มุมนี้ใช้ได้ เอ้ยมุมนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับ สำหรับใครที่มาสู้บอสฉลามก็ระวังระวังหน่อยแล้วกันไม่ใครใช้พวกธนูนี่ชนะเลยเนี่ย โอเคครับผมงั้นผม <laughs> ไม่เสี่ยงนะผมขอใช้อย่างนี้สู้บอสเลยแล้วกัน เออโดนมันเยอะๆโดนมันเยอะๆโดนมันเยอะๆถูกต้องถูกต้องถูกต้อง โอ้ลุงนี้ผมมาหลบมุมนี้ตั้งนานแล้วเนี่ย โอเคอาจจะดูขี้โกงไปหน่อยครับแต่เพื่อความอยู่รอดของเราเราคงต้องใช้สูตรนี้กันแล้วแหละ ถือเป็นทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ <laughs> ทริคหรือเปล่าวะ เอ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยต้องเป็นอย่างนั้นสิ โอเคเรารอชาร์จแล้วก็หลอยมันจากมุมมืด โดนไปไอ้หลาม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 อุ้ยโดนโดนโดนหน้าตัวเอง โอ้เราก็จุงกันเนี่ย โอเคครับผมบอสตัวนี้ก็น่าจะผ่านไปได้อย่างง่ายดาย เนี่ยโห ถ้าใครมาด่าน3นี่ผมแนะนำเลยเปลี่ยนพวกธนูมาเนี่ยดีเลยปืนน่าจะยิงไม่ถูกนะพวกไม้เท้าหรือธนูอะถึงแน่ๆยิงเนียน หรือเป็นพวกอาวุธที่มันเรียกต้นไม้มามันก็ยิงถึงนะ โอ้โหโดนเราแล้ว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  อีกทีแล้วตายอีกทีแล้วตายโอ้โหโดนว่ะ ไม่น่าออกมาเลย <laughs> ไม่น่าออกมาเลย โอ้โหตายตายตายซะละเนี่ยตายซะละเนี่ย นี่ไงแล้วต้องยอมใช้อุ้ย shark เอ้ยเราไม่เคยชนะมันนี่หว่า โอเคปลดล็อกของอ่ะอยากได้ชุดฉลามอ่ะ มีชุดไหมโอ้ไม่มีเลย โอ้ไอเทมปั๊มยาเราหมดเลยนะ <laughs> ผมดูจากเชิงผมละผมไม่น่าจะไปถึงบอสได้ อันนี้อาวุธไม่มีอะไรครับผมว่าอันนี้ดีกว่า บายน้องหลาม โอเคผมเดี๋ยวเราไปต่อกันในบอสตัวที่4เลย ถ้าผมไม่ถึงนะถ้าไม่ถึงก็ <laughs> ขอไปด้วยผมดูจากสภาพแล้วไม่น่าล้มมันได้ โอเคผมเราก็กลับมาพบกันในบอสตัวที่4แล้วตัวนี้ผมไม่เคยเจอนะเนี่ย <laughs> เจอแต่ซามูไรหรือยังไงนี้น่าจะโหดนะตัวนี้ อุ้ยน้องไก่ โอเคนี่เรามีเลือด 30% กันนี้นะ เฮ้ยแถวนี้ทำบั๊กอะไรได้ไหม ไม่ใช่บั๊กสิ โอ้โหโหดไม่ได้แพ้ตัวเมื่อกี้เลยดีกว่า เดี๋ยวสิ เฮียจะโหดไปแล้วเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหจะตายเพราะตัวเองเนี่ย เดี๋ยวขอหาก่อนขอหาจุดแลนด์มาร์กก่อน นี่ว่าจุดแลนด์มาร์คแถวนี้ว่ะ อ้าวจุดแลนด์มาร์ค จุดแลนด์มาร์ค นี่ไงจุดแลนด์มาร์คเรา ไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละ โอ้โหนี่ skill นายเหรอ เดี๋ยวเลือดด่วนๆเลยจ้าเลือดด่วนๆเลยจ้า โอเคครับผมว่าผมน่าจะมาจบกับบอสตัวนี้แหละ ไม่ว่ากันเนาะ พยายามเต็มที่แล้วอย่าว่ากันเลยอ้าว โอ้บอสตัวนี้โหดจริงโหดจริงโหดจริงเลย ไหนๆก็จะแพ้แล้วเอาทุกอย่างมาเอาทุกอย่างมา โอ้โหหลังแตก ระเบิดไปกิน ไม่โดน จะตายทั้งดีขอตายด้วยน้ำมือตัวเอง ตายด้วยน้ำมือตัวเอง เก็บเลือดเลือดเก็บเลือดเฮือกสุดท้ายก็ยังเอา เฮือกสุดท้ายก็ยังเอา นี่ไงหลอยหลอยวิ่งหลอย วิ่งหน่อยนี่เรามี skill ไม่ skill ของติดตัว เวลากระโดดแล้วเป็น damage นี่แน่ นี่แน่ ไม่ได้กิน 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 โอ้โห ตายว่ะ โอเคครับผมก็สำหรับ part นี้ก็คงจบแต่เพียงแค่นี้ครับ ก็สู้มันไม่ไหว <laughs> ตัวนี้ โหดโคตร ไม่เคยเจอด้วย โอเค ก็เดี๋ยวไว้ part หน้า ยังไงก็ เดี๋ยวจะพยายามใหม่แล้วกัน ให้สู้บอส โอ้โห ไปครั้งนี้ไปยังไม่ถึงปราสาทเลย โอ้โห ก็เอาอันนี้มาลองเปลี่ยนแนวทางการเล่นแล้วก็ใช้ดงใช้ดาบบ้าง ครั้งหน้าจะเป็นหอกหรือคาถาก็ได้ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม ก็ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ